ตั้งใจสดับในอนุสติทั้งสามรายการคือพุทธานุสติธรรมานุสติและสังขานุสติในอนุสติทั้งสามรายการนี้เมื่อคืนที่แล้วได้แนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในด้านของการตั้งอารมณ์ไม่เฉพาะ คือหมายความระสง่งอารมณ์เป็นสมาธิ uh huh. และก็แนะนำในด้านการใช้ปัญญาพิจารณาถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เนื้อแท้จริงๆในการเจริญอนุสติ้งสามรายการหรือว่าทั้งสิบราการที่จะตอกล่าวต่อไปข้างหน้า การปฏิบัติจริงๆท่านให้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเพื่อความรู้จริงไม่ใช่เป็นตัวภาวนาแต่การภาวนาก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าปกติจิตของเราชอบกระสับกระส่าย <c oughs> <c oughs> เพราะว่าอารมณ์จิตอย่างนี้มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส คืออุทจักกุกุจักมานานแล้วคำว่า,าอุทจักกุกุจักก็หมายถึงว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตนี่ในเมื่อเราที่จะใช้อารมณ์เป็นาปอารมณ์ความคิด <c oughs> ถ้าเราไม่ควบคุมกำลังใจให้ทรงตัวเสียก่อนความคิดก็จะคิดออกนอกเรื่องนอกราวต่อไป สำหรับวันนี้ก็อยาขอแนะนำอีกจุดหนึ่งคือในการด้านทรงตัวในการที่จะเจริญอนุสติสามปริการเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธานุสติกรรมฐานเราก็ใช้ได้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นอารมณ์ที่ควบคุมกำลังใจ เรียกว่ากึ่งพุทธานุสติกรรมฐานแล้วกว่ากึ่งกสินเวลาเราดูพระพุทธรูปก่อนที่จะภาวนาว่าพุทโธให้เพ่งดูพระพุทธรูปลืมตาดู <c oughs> ลืมดูตาดูจําภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตาภาวนาว่าพุทโธ นึกถึงภาพพระพุทธรูปไปด้วยถ้าการของจิตมีสภาวะเลือนไปภาพพระพุทธรูปหายไปจากอารมณ์ของใจแล้วก็ลืมตามาดูใหม่ลืมตามาจำภาพพระพุทธรูปเป็นได้แล้วก็หลับตาไปภาวนาวัพุทโธนึกถึงภาพพระพุทธรูป การทำอย่างนี้ถ้าใหม่ๆรู้สึกว่าจะหนักสัสกนิดหนึ่ง <c oughs> นี่พูดกันถึงอารมณ์ใหม่ <c oughs> หรือว่ามีอารมณ์ยังไม่ชินถ้าหากว่าอย่างนี้ภาพหายไบย่อยคราวนี้ใหม่ลืมตาไม่หลับตาแต่ถ้าว่าจะเป็นนั่งจ้องตาเป่จงจนกรทั้งแสบตาน้ำตาไหลอันนี้ไม่ถูก ก็มีหลายคนแนะนำไปแล้วทัานเกิดความเข้าใจผิด <c oughs> ไปนั่งจ้องพระพุทธรูปไม่หลับตาถึงน้ำโูน้ำตาไหลแสบตานี่อย่างนี้เขาเรียกว่าอัตตะคิรมาฐานนโยกเป็นส่วนสุดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าไม่เป็นการสมควรไม่เข้าถึงมรรคผลเวลารเราดูลืมตาดูพระพุทธรูป นี่ก็ดูความสวยสดงดงามของพระพุทธรูปดูพระพุทธรัตนลักษณะดูการนั่งดูผิวพรรณตามใจที่เราจะชอบถ้ามีพระพุทธรูปหลายๆองค์ก็ดูองค์นั้นบ้างดูองค์นี้บ้างก็ได้ไม่บังคับแต่ว่าเฉพาะดูอย่างเดียวขณะที่ดูก็ให้จิตมันจับอยู่ที่พระพุทธรูป จิตถ้าเราจับอยู่ที่พระพุทธรูปจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่ว่าการจเจริญมสมาธินี่ไม่ได้บังคับให้หลับตาเสมอไปจะลืมตาก็ได้หลับตาก็ได้เป็นแต่เพียงว่าให้ใจจับอยู่ในจุดนั้นเท่านั้นถ้าเราลืมตาดูพระพุทธรูปจับ พระพุทธรูปทรงตัวชอบองค์นั้นดูองค์นี้ดูองค์นี้แล้วก็ดูองค์โน้น <c oughs> ถ้ามีหลายองอยางนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานสำหรับภาพที่ติดตามีผลสองอย่างคือในเนื้อในถ้าหากว่าเรานึกว่านี่เป็นภาพพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ แต่ภาพสีที่ปรากฏเป็นกสินถ้าเป็นพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิตากะสินถ้าเป็นพระพุทธรูปสีดำหรือสีเขียวก็เป็นนีละกสินถ้าเป็นพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทายตกสินถ้าเป็นพระพุทธรูปแก้วใสก็เป็นเป็นอาโลกสิน หรือว่าใสมีแสงสว่างใสเทียบกับสว่างจัดว่าเป็นอาโลกสินรวมความว่าได้ผลเป็นสองอย่างได้จะทำอย่างไหนมาสบายใจหลับตาสบายใจก็หลับตาหลับตาจิตมันพลานมากกว่าลืมตาเราก็ลืมตาดูไม่เห็นจะเป็นไร ใช้ได้แต่สองอย่างให้จิตจับอยู่ในเฉพาะที่นั้นก็แล้วกันอันนี้มาในหนึ่งสำหรับพระธรรมคำสั่งสอนขอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วความจริงหากว่าท่าน,น,นจัดในการจับพระพุทธร,รูปก็จับแต่เฉพาะพระพุทธร,รูปก็ได้ไม่ต้องไปเอาถึงพระธรรมนี่สำหรับการเจริญพระธรรมในด้านสมาธิจัดว่าเป็นนิมิต อันนี้รู้สึกว่ายากนิดหนึ่งแต่ว่าอารมณ์จิตของเราชินในพระพุทธรูปก็เอาพระพุทธรูปไปก่อนว่าเรื่องพระพุทธรูปไปก่อนดีกว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานอย่างเดียวก็พอก็พอ,อแต่ว่าถ้าใจเราไม่จับพระพุทธรูปไม่อยู่ถ้าเราชอบใจพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งที่เป็นสาณนะ เราจะนึกถึงพระสงฆ์องค์นั้นก็ได้จัดเป็นสังขานุสติกรรมฐานไม่จำกัดว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์ไหนเอาที่เราจับใจของเราที่สุดเป็นภาพติดตาที่สุดอารมณ์จับอยู่ได้เพราะอะไรอารมณ์พอใจในองค์นั้นแล้วก็จับองค์นั้นอาจิตจับภาพพระองค์นั้นขไว้นึกไว้ในใจพระเห็นง่ายถ้าสมมติว่าตาเย็นนึกเห็นง่าย แต่ว่าการจับภาพของพระสงฆ์จงอย่าไปคิดว่าท่านนมท่านแก่ท่านรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้มันยังไม่จําเป็นคิดจับภาพไว้ว่าอ,อ๋อนี่พระองค์นั้นเป็นที่พระที่เคารพของเราถ้าเราจะภาวนาด้วยก็ภาวนาว่าสังโฆนี่เป็นอันัตานึกถึงอยู่กับที่นี่สัมถาว่าสำหรับถ้าเราจะเดินไปเดินมา จะไปธุระที่ไหนทำกิจกานอยู่จิตใจห่างร่างกายห่างจากพระพุทธรูปองค์นั้นร่างกายห่างจากพระสงค์ก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์งนั้นและนึกถึงภาพพระสงค์ไว้เป็นปกติอย่างนี้ผมเคยปฏิบัติมาในการก่อนในสมัยที่เป็นพระแล้วจะไปไหนก็ตามเดินอยู่พูดอยู่คุยอยู่ทำงานอยู่ อารมณ์มันจับจิตอารมณ์มันทรงตัวนึกถึงภาพพระนั้นอยู่เสมอเสมอเป็นปกติถ้าจิตใจมันสบายถ้าหากว่าถ้าการทรงอย่างนี้เสมอเสมอผมก็จะขอบอกผลเลยไปสักนิดหนึ่งก็ต้องขอภัยท่านที่ไม่มีความต้องการหากว่าจับนึกถึงภาพพระพุทธรูปอดี นึกถึงภาพประสงค์เป็นประจำคนดีจะไปทางไหนนั่งที่ไหนเดินอยู่นอนอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่ก็ตามนั่งรถนั่งเรือนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นหรือหลายหลายองค์ก็ได้นึกถึงภาพ,รพรปร,าาาพระสงค์องค์นั้นองค์ใดองค์หนึ่งหรือว่าหลายหลายองค์ก็ได้ให้มันติดอยู่ในใจ ถ้าสภาวะจิตของท่านหลายทรงอยู่ได้อย่างนี้เป็นปกติไม่ลืมเลือนและทรงอยู่ได้นานๆตามสมควรแต่ว่าในสมัยที่ผมทำนั้นดูบมันว่านอกจากว่าผมจะเวลาผมคุยกับชาวบ้านเนี่ยผมยังไม่ทิ้งภาพพระจิตมันจับอยู่เพราะมันเป็นเอกขตารม จะเดินไปเดินมาไปธุรที่ไหนบินทบ,บายก็ตามจิตนั้นก็นึกถึงเห็นนึกเห็นอยู่ตลอดเวลาถ้าอารมณ์ของท่านนั้นหลายปรากฏเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้กำไรพิเศษกําไรที่จะพึงได้นั่นก็คือทิพปิจักุยานแล้วก็จงอย่าไปคิดว่าเราเจะศึกษาในด้านทิปิจักุยาน เราตั้งใจศึกษายอย่างเดียวคือจิตจับพระองค์นั้นเป็นอารมณ์จะเป็นพระพุทธรูปพระพระสงค์ก็ตามนึกขึ้นมาเมื่อไรจิตว่างเมื่อไรเราไม่ยอมวางภาพพระนั้นๆอย่างนี้เป็นผลแห่งที่ปิยคุยานแน่เพราะอะไรเพราะว่าผมก็ฝึกมาอย่างนี้นั่นแหละ ในด้านพุทธานุสติกรรมฐานนี่เป็นเรื่องที่ผมรักมากที่สุดเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดกับพร้าอนุนว่านันทาดูก่อนอนุนบุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่มุคคลเหล่าบุคคลนั้นเขาแม้ตัวจะเกาะชายสังฆงติของตถาคตอยู่ก็ตาม แต่ว่าท่านผู้นั้นไม่ได้เจริญพุทธานุสติกรรมฐานเขาผู้นั้นก็ถือว่าอัตถาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้ไม่เคยเห็นตถาคตเลยเพราะอะไรพู้นั่งเกาะชายสังกติเห็นแต่นเนื้อเห็นแต่ร่างกายของท่านไม่ได้เห็นความเป็นพระพุทธเจ้าความเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ขันห้า ความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่การบรรลุมรรคผลอยู่ที่ความดีของจิตต่อไปองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรได้มีพระพุทธธีกาตรัสว่าอานันธาดูก่อนอนนทนบุคคลใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตยังมีชีวิตอยู่คนด,ดีหรือว่าเมื่อตถาคตนี้ผ่านไปแล้วคนด,ดี ถ้าบุคคลบนนั้นจเจริญพุทธานุสติกรรมฐานอยู่เป็นปกติตาทาคตถือว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้เกาะชายสังติของตถทาคตอยู่นี่ถ้าเกาะชายสังติของพระพุทธเจา้าเวลานี้พระพุทธเจา้าทันปณิพันธ์ถ้าเราเกาะสังคติอยู่ท่านเราแล้วเ,เราจะไปไหนก็นึกเอาเอง <c oughs> นี่เป็นอันว่าผมเคยปฏิบัติมาอย่างนี้โดยไม่ได้เคยคิดว่าจะฝึกเป็นที่ปยาคุย,ยานแต่ผลปรากฏในเบื้องหลังว่าใครเขาพูดอะไรขึ้นมามันปรากฏอยู่ในจิตแทนภาพพระพุทธรูปบางทีไปบ้านหนึ่งผมก็ไม่เคยคิดว่าผมมันจะจิตเข้าถึงจะจวตูประปาติยาน เขาถามเขาปรารบถึงสาม,มีของเขาว่าสาม,มีของเขาตายไปแล้วไม่ทราบว่าจะมีความสุขหรือความทุกข์พอเขาพูดถึงสาม,มีของเขาอารมณ์จิตมันก็เห็นสาม,มีของเขายืนอยู่จึงได้ถามว่าสาม,มีของเธอของคุณนะ่ะเป็นคนผิวเหลืองร่างโปร่งรูปร่างหน้าตาดีใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ เขาถามว่าถามทําไมผมก็นิ่งบกเปล่าอยากจะรู้เท่านั้นเองนี่เป็นอันว่ามเมชทิพย์เยคุยาปปายานจุตูปปาตยานเขาปรากฏนี่ตอนที่เขาปรารบว่าสาม,มีของเขามีความสุขและความทุกข์ในขนาดเดียวกันนั้นไม่เห็นภาพสาม,มีเขาสาพลาพสาม,มีเขาก็บอกว่าเขามีความสุข มีความสุขเพราะอะไรเป็นปัจจัยเขาก็บอกด้วยแต่ว่าผมไม่ได้บอกเจ้าของบ้านเพราะว่าไม่มีความประสงค์จะทำอย่างนั้นมันเป็นภาพที่เกิดขึ้นในครั้งแรกและนี่สมมติว่าถ้าเราเดินไปที่ไหนในป่านในดงก็ดีแต่เกิดความสงสัยว่าสถานที่นี้เดิมทีมีบ้านมีเมืองหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าที่เกิดาการสงสัยขึ้นมาภาพนั้นมันก็ปรากฏแม้แต่ภาพวัตถุคือบ้านเบือนอาคารบ้านเรือนและคนรสัตว์มันก็ปรากฏอย่างนี้จัดว่าเป็นอติต่างสียานเป็นอนุว่าเราใช้พุทธานุสติกรรมฐานอย่างเดียวจนมัน่นคง แต่ว่าขอว่าอย่างเดียวว่าเวลาที่นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปต็าตามและพระสงค์ก็ตามจงอย่าคิดว่าเราต้องการที่ปจัจก,กุญานจิตมาาันสั้นอารมณ์มันจะไม่ถึงอันที่ผมพูดมันนี่หมายถึงว่าผลพลอยได้นี่ถ้าว่าถ้าเราจะเจริญธรรมานุสติกรรมฐานเป็นสมาธิ หลวงพ่อปานเคยแนะนำว่าภาพธรรมานุสต <half> ิกรรมฐานนั้นถ้าเขาตั้งนิมิตไว้เป็นเหมือนดอกมะลิแก้วเห็นภาพพระพุทธรูปนึกถึงภาพพระพุทธรูปนึกถึงภาพดอกมะลิแก้วพระธรรมที่เป็นดอกมะลิแก้วที่หลั่งไหลออกมาจากพระโอษพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงถ้าเราได้พุทธานุสติกรรมฐานในด้านนั้นแล้วการที่จะมาจับภาพธรรมานุสติกรรมฐานก็ไปใช่ของยากก็ได้ทันทีหรือว่าเราจะจับภาพสังขานุสติกรรมฐานคือประสงค์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ได้ผลเช่นเดียวกันเพราะเรได้ที่อย่างใดอย่างหนึ่งจะเปลี่ยนจะไปจับอะไรก็ได้ทั้งหมด นี่แนะนำท่านในผลที่ผมเคยผ่านมาแล้วก็ปรากฏเป็นอย่างนี้ในด้านพุทธานุสติกรรมฐานเมื่อเราเจริญพุทธานุสติกรรมฐานในด้านนี้แล้วก็พิจารณาคุณความดีของท่านมีความจับใจมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสง์ อย่าลืมนะครับว่าผมจำกัดคำลงไปว่าพระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์เปปะเปปะผมใช้คำาอาริยสง์โดยเฉพาะเมื่ออารมณ์จิตของเราจับอย่างนี้แล้วอารมณ์จิตมันก็สร้างความดีจิตมันจะน้อมไปในส่วนที่กุศลอยู่ตลอดเวลา พาะอะไรเพรเรารักในพระพุทธเจา้าเราก็ดูจริยาของพระพุทธเจา้าท่านสอนว่าอย่างไงแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามตามความสามารถที่เราจะพึงทําได้จิตมันน้อมไปเองเวลาที่เรานึกถึงพระอริยสงฆ์แลเมื่อเราทราบประวัติความดีของท่านท่านทรมาแบบไหนใจของเราก็น้อมไปในตามนั้นพยายามปฏิบัติตามความดีทุกอย่าง ทางนี้เพราะน่ายความดีบังคับผมกล่าวว่าความดีบังคับไม่ใช่อารมณ์เดิมว่าอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งซึ่งเป็นของบังเอิญบ,บับงคับบังคับให้คิดกันไปเองตัวปัญญาไั่เกิดน,นี่เมื่อเราทำมาแล้วใน,นเมื่อเราทรงสมาธิได้แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วไม่ได้บังคับ ว่าเราจะต้องทำกรมรมฐานในสี่สิบบทนี้ทั้งหมดทั้งหมดเพื่อในด้านสมถภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามถ้าจับได้ทรงได้อารมณ์เป็นฌานคืออารมณ์ทรงตัวก็ให้จเจริญม,มิปัสนายานได้ทันทีถ้าเราจะพระพุทธรูปพระพุทธวาพระพุทธเจ้าคนดีพระธรรมคนดีพระอริยสงฆ์คนดีมาเป็นมิปัสนาญาน ก็จงยึดหลักในมหาสติปัฏฐานาสูตรเป็นสำคัญก็ง่ายดีมาพิจารณาว่าสรีระร่างกายขขงองค์สมเด็จพระิินสีบรมศาสันดาส,สัมมาสัมพุทธเจ้าคนดีที่เรายอมรับนับถือว่าเป็นผู้เลิศและร่างกายของพระอริยสงฆ์คนดีที่ท่านพุนผู้มีพระคุณใหญ่ ปฏิบัติตามกระแสสัทธมัทิตนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรยจงสําเร็จเป็นอนาณาัตรผลแต่ว,ว่าเวลานี้พระบรากายขององค์สมเด็จพระทศพลหรือว,ว่าร่างกายของพระหนต์ทั้งหมดอยู่ที่ไหนเวลาจะสองพันปีเศษร่างกายของทุกท่านก็พังไปหมดแล้วองค์สมเด็จพระบรัทีบแก้ว ทรงมีพระคุณใหญ่มีกำลังใหญ่น่าจะทรงร่างกายอยู่ได้ตลอดกับตลอดกันแต่ได้ว่าองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตร์ดาก็ไม่สามารถจะนำขันห้าทรงอยู่ได้แม้แต่พระอริยสงฆ์ก็เหมือนกันท่านก็เป็นพระอรหันต์ไม่ทรงไม่น่าที่จะทรงกายอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย <c oughs> แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะบังคับให้ร่างกายทรงอยู่ได้ในนี้ร่างกายของเรานะร่างกายของบุคคลอื่นเราและก็ทรัพย์สินทั้งหลายของพระพุทธเจ้าที่ทรงอยู่ในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงพระชนอยู่มีคนถวายเข้าของเขามานับเป็นแสนแสนกรธ วิหารแต่ละหลังผ้าแต่ละชิ้นของดีทั้งหมดอย่างพระเชตวันมหาวิหารราคามหาศาลถ้าคันทุกคนดีเขาเ่านนามิามามสาขามหาบาศิกาก็ราคามากวิหารแต่ละหลังละหลังนับจำนวนเป็นร้อยโกรพันโกรธที่ต้องสร้างกัน แต่ว่าวิหารทั้งหลายเหล่านั้นองสมเด็จพระทรงท่านบรมศาเสนาสัมมาสัมพุทธเจ้ามอดิพัน์แล้วเอาไปได้หรือเปล่าองค์สมเด็จพระจอมไตรก็เอาไปไม่ได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัทในท้ายของมหาปฏิปทานนสตรว่าร่างกายก็ดีวัตถุทั้งหลายก็ดี ถ้าเราเห็นแล้วก็จงคิดแต่เพียงว่าศักแต่ว่าเห็นเราไม่ยึดไม่ถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเราไม่ยึดถือว่าร่างกายของคนอื่นที่เป็นพันพันสามีพันยาเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นพ้องว่าเป็นเราเป็นของเราเราไม่มีอำนาจบังคับร่างกายของเราคนดีร่างกายของเขาคนดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น นั่นมันก็มีความเสื่อมไปในท้งกกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ทรงแรนะนําว่าท่านนั่งไหลเมื่อเห็นแล้วก็เพียงสักทว่าเห็นคือไม่ผูกพันเมื่ออาศัยอยู่ก็เพียงสักว่าอาศัยอยู่ แล้วจงไม่ย,ยึดถือร่างกายเราด้วยจงไม่ย,ยึดถือร่างกายเขาบุคคลอื่นด้วยจงไม่ย,ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยว่ามันเป็นเราเป็นของเราจงคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นวัตถุธาตุเป็นสมบัติของโลกแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดก็เป็นวัตถุธาตุเป็นสมบัติของโลกไม่เป็นภาระที่เมื่อเราทิ้งขันห้าแล้วคือขันห้ามันสลายตัวคือร่างกาย มันพังเวลาเราตายเราไม่สามารถจะแบกร่างกายไปในชาติอื่นได้ถ้าจำจะต้องเกิดใหม่ก็ต้องไปสร้างร่างกายใหม่ <c oughs> และร่างกายประเภทนี้จะไปเกิดในชาติใดก็ตามทีมันก็ต้องเป็นเต็มบรด้วยความทุกข์ร่างกายไม่ใช่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขร่างกายเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์โดยเฉพาะ เราไม่มีความปรารถนาในร่างกายอย่างนี้อีกขึ้นชื่อว่าร่างกายจะเป็นร่างกายร่างกายของมนุษย์คนดีจะเป็นกายของเทวดาคนดีจะเป็นกายของพระคนดีจะไม่มีสำหรับเราเราต้องการคือพระนิพพานอารมณ์ใดที่ทำให้เราไปพระนิพพานได้นั่นก็หนึ่งตัดราคะความรักในเพศเสีย สตัดโลภะความโลภในทรัพย์สินเสีย 3. ตัดโทสะความโกรธความเจ็บบาดเสีย 3. าตัดโมหะความหลงแต่ความจริงราคะกับโลภะนี่ท่านจัดเป็นตัวเดียวกันที่ผมแยกกันก็เพื่อท่านเข้าใจง่ายๆการตัดราคะก็ใช้สก,กายทิติ ขอโทษกายกาตานุสติกาสุปกรรมฐานเป็นตัวนำการตัดโลภะความโลภก,ก็ตัดอารมณ์ที่อยากจะรวยทิ้งไปเสียมีการให้ทานแทนในการตัดโทสะก็ใช้พรมิหารสีซึ่งเป็นของง่ายดีหรือว่าจะใช้กระสินสีอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้คือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวขึ้นมา ทำให้เป็นเอกกตารมคือทรงฌานแล้วก็ถ้ายจะตัดโมหะก็ใช้อำนาจวิปัสสนาญาณรู้เท่าทันสภาวะตามความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นไม่มีความเสื่อมไปในทามกลางมีการสลายตัวไปนในที่สุดทุกสิ่งจะเป็นคนก็ตามใส่ก็ตามวัตถุก็ตามเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่สามารถจะเป็นเจ้าของตลอดกาล ถ้าหากว่าเราพิจารณาอย่างนี้นั้นอยู่เป็นปกติจิตใจของพระพุทบริสุทของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะเป็นอารมณ์ปลดคือปลดทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกาะในอะไรทั้งหมดในเมื่ออารมณ์ของเราไม่เกาะในอะไรทั้งหมดแล้วก็ไม่ไมเดือดไม่ร้อนใดๆสภาวะอย่างใดจะพึงเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพียงเท่านี้ก็เป็นว่าท่านจบกิจในพระพุทธศาสนาขึ้นชื่อว่าความเกิดไม่มีอีกแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วกล่าวว่าถ้าขันห้าของท่านสลายตัวมาเลยอันดับนั้นท่านเรียกว่าพระนิพพานอรบ,บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว ต่อที่นี้ไปเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่างไยจงรักษากำลังใจของท่านตามอธัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาอันสมควรของท่านสวัสดี